งานศพรูปแบบใหม่ค่ะ ให้ เอ ไอ ฟื้นคืนชีพผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ โดยบริษัทรับจัดงานศพแห่งหนึ่งในประเทศจีนค่ะ ผุดไอเดียนำ เอ ไอ นะคะ มาฟื้นคืนชีพให้กับผู้ล่วงลับ โดยกระบวนการในการปลุกผู้ล่วงลับไปนะคะ ก็จะใช้ เอ ไอ อย่าง ChatGPT Midjourney มา generate ภาพค่ะ แล้วก็เก็บข้อมูลไฟล์เสียงของผู้ล่วงลับ และใช้ Machine Learning นะคะ ในการจดจำความทรงจำของผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยนั่นเองบริษัทนี้เริ่มรับทำงานครั้งแรกนะคะ ในงานศพของแพทย์ชื่อดังนะคะ ชื่อว่าอู่เหมิงเจ้าค่ะ ที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันค่ะ แล้วก็มีเหล่าลูกศิษย์นะคะ แล้วก็ผู้ที่ใกล้ชิดเนี่ยรู้สึกเสียใจมาก จึงอยากที่จะปลุกขึ้นมาเพื่อจะพูดคุยแล้วก็อำลาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ซึ่งในงานศพเขาก็มีการใช้ เอ ไอ generate ภาพนะคะ ขึ้นมาเป็นนายแพทย์คนนั้นค่ะ ในหอประชุมกลางหอประชุมเลยค่ะ แล้วก็ได้พูดคุยนะคะคำแรกที่ผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ทักทายว่าเป็นยังไงบ้างคนไข้เยอะไหมนะคะนายแพทย์คนนี้ทักทายก็ทำเอาคนในหอประชุมร้องไห้กันระงมเลยค่ะ และอีกเคสหนึ่งนะคะบล็อกเกอร์ชื่อดังของประเทศจีนก็ได้ปลุกคุณยายของเขานะคะ มาในรูปแบบของ เอ ไอ ค่ะ แล้วก็พูดคุยถามถึงวันตรุษจีนนะคะ จะไหว้จะเอาอะไรนะคะ ก็สอบถามไปได้อย่างนั้นเลยค่ะ นี่ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางทำเงินนะคะ ที่คนที่สามารถหยิบจับ เอ ไอ นะคะทำเป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ได้นั่นเองค่ะ